ฟังลำ
ขอกราบเรียนทุกทุกท่านผู้ติดตามผลงานลานขอน้อมเข้ามาต่อ หมอลำใจกันลอยมาแล้วเด้อแม่พอสนองคุณผัวจางศรัทธาเจ้าคู่สุคน เป็นพระคุณเล่นล้นได้มาเพิงใบบุญพวกลูกหลานเจ้าคณะสิบ่ลืมพระคุณทาน ขอบพระคุณกรรมการการชนะในวันนี้ต้อนรับดีสมกับเป็นบุญใหญ่ พี่น้องบ้านโดดพ่อศรีสุวรรณเพื่อแนวใจใส คือจังปีและน้องมาแล้วตั้งแต่นั้น ขอนำพาทุกๆท่านเข้าสู่การแสดงนำผลงานคารวะเงินสนองศรัทธาทาน รายการโชว์พันไปแล้วพี่น้องเห็นความยิ่งใหญ่ แนวใดที่หาใส่พัฒนาต่อเนื่องบ่หยุดยั้งแต่ละปี มนต์ในปีในซอยสี่เป็นแสงส่องได้มองเห็นถือว่าเป็นพระคุณคักเมื่อซอยเติมเสริมไว้ บัดนี้ฟังลำเลืองเป็นนิทานสารต่อ เตยสูงคุณแม่ เตยสูงคุณพ่อแต่เที่ยงคืนจนสอดแกง เตยลาแล้ว จังคอยเมื่อ ไผตบมือมีเงิน ล้าน ก่อนสิปาโลกเบาย่อมือใส่เกษาขอบูชาแฟนฟังกูสุคนในคืนนี้อามันคือน้ำเท้าโอรสชายลูกคนใหญ่ส่วนอาเมนอามันนั่นก็คือผู้น้องอาลินนั่นกระดังกันเสด็จแม่คล้องนครไว้พอเสด็จพอสิ้นพระชนเรื่องเล่ามันสับสนแม่บ่ท่านเฉลยแก่งถวายบังคมพระยาเสด็จแม่
ถวายบังคมเพคะ
ถวายบังคมพะยะค่ะ
เจริญเจริญเถอะลูก เสด็จแม่เพคะหม่อมฉันนะมีเรื่องอยากสิถามเพคะ เสด็จพ่อตายแล้วเมืองเฮาเหลือแต่แม่มีหนำซ้ำนั่นแม้เป็นเมืองขึ้นอีกด้วยมันซวยแถมไม่ได้หลีเรื่องเล่าเป็นจังไดกันเพคะเสด็จแม่
ผมสงสัยมานานแล้วเสด็จพ่อต้องมาตาม อีกอย่างบ้านเมืองเขาบ่มีความหมายค่านิยมทางใด เสด็จแม่พะยะค่ะ เป็นอย่างบ้านเมืองเฮาตกตกเป็นเมืองขึ้นของเมืองสุวรรณถาวร ต้องทรงราชบรรณาการทุกปี และแบบนี้บ้านเมืองของเฮาสิเจริญได้จังไหนพะยะค่ะเสด็จแม่
แม่เหรอเพคะ
แล้วพะยะค่ะ
ฟังคำถามลุงมาเว้า แม่สิเล่าความเป็นจริง สิ่งที่พาเป็นทุกข์อดีตการหลายปีแล้ว แนวสองเมืองว่ากินเส้นเป็นศัตรูสงครามใหญ่ จนว่าพอได้ตายไปแม่อุกใจแทบสิบาบ่จ้าเว้าดอกสู่ฟัง ลูกก็ยังอ่อนหน่อย บ่รู้เรื่องเดียงสา แม่น้ำตาตกไหล ขาดพ่อไป ใจไว้ วุ่น ความเครียดสุดในตอนนี้แม่อดทนกันบ่อยู่ แนวเมืองเขาคือศัตรูแสนโอสูปากบ่ได้ คือคนใส่คือคมแหง ลูกแม่เออ
เป็นความจริงบอกพระเจ้าค่ะเสด็จแม่
จริงคือข้าแม่ว่าหลายปีผ่านแม่เก็บกดบัดนี้หมดความอดทนสิก่อกวนขึ้นบ้างต่อไปแม่สิบ่อดทนแม่สิทำสงครามกับเมืองพวกมัน
นี่เสด็จแม่กำลังหมายความว่า เสด็จพ่อของพวกม่อมฉันนี่ถูกสังหารโดยเจ้าพญาสุวรรณราชมีน้ำซ้ำมันก็ยังยึดบ้านเมืองของพวกเรานี่เป็นเมืองขึ้นพร้อมแม่นบอกพระยาค่ะเสด็จแม่
ถูกต้องแล้วลูก
หม่อมฉันจะประกาศศัตรูกับพวกมันตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป จะต้องหาวิธีเหตุเป็นพวกมันเก็บปวดไปมากกว่าพวกเรา หากเสด็จแม่จะทำสงครามก็ถือว่าเป็นการดีหม่อมฉันจะได้เตรียมไพร่พลทหารฝึกวิชาการรบไว้พระเจ้าค่ะ
สงครามของแม่ในครั้งนี้สิบ่มีการเสียเลือดเสียเนื้อเพราะว่ามันเป็นสงครามกามคุณ
สงครามกามคุณ
ถูกต้อง
สงครามกามคุณแบบไหนพระเจ้าค่ะเสด็จแม่
อ้าวพญาสุวรรณราชมีพระชายาก็คือพิมพรที่เขาอายุยังน้อยแม่ดูกิริยาท่าทางของพิมพรแล้วเขาเป็นคนที่มักไงไฟสูงแล้วกันเจ้าชู้ติดติด
แล้วต้องเฮ็ดแบบไหนพระเจ้าค่ะ
แม่แซ่มาลูกชายของแม่ ไปเป็นสู้กับพิมพร ส่วนอาลิน แม่เสียเจ้าน่ะไปตื้อเอาพระโอรสเคารพมาเป็น
โอ้ สงครามกามคุณของเสด็จแม่เนี่ยแม้นจะได้พวกเราจะต้องได้รับชัยชนะอยู่แล้วพระเจ้าค่ะเดี๋ยวหมายก็ว่าใจมอมฉันนี่ไปญาติลูกเขาเมียเขาไปเล่นสู้กับเมียพญาสุวรรณราชแม่นบ่พระเจ้าค่ะ
แม่นเหรอลูก
เรื่องนี้มอมฉันถนัดอยู่แล้ว โดยเฉพาะแถวบ้านผือใหญ่บ้านโดดนี่ผัวเมียได้ปากันหลายคู่นี่ก็ย้อนมอมฉันนี่ได้พระเจ้าค่ะ ระวังดีๆเด้อ หมูเจ้าปล่อยให้เมียเจ้ามานั่งหนาหันหมอลำระวังเมียหมูเจ้าแลนน้ำก้นก่อยเด้อ ตรง
เพคะ
มึงเข้าใจแล้วมันบอกสงครามกามคุณของเด็กแม่นี่หมายความว่าไงเหรอ
เอาสงครามกันมาคุดกับสงครามสี่กันเลยเพคะ
ถูกต้อง สีแบบไหนตรง
สี่ซาซ่าอย่างเลยสี่ตากล้มหนาวไปนี่เดี๋ยวนี้เห็นอยู่ข้างกันแท้ข้างสังกะสีกำลังเกิดสงครามกามคุณกันสนั่นหวั่นไหวปุ่น
ไม่บ่ยันปีนเผาลงคันแท้
ไปมาแล้ว ต้องเหยียบขี่ครับพวก
มึงไปหยัง
ไม่ไม่ขี่
ที่ว่ามันไปทำสงครามอ่ะ
ว่าจะไปห้องน้ำมันไกลโพดมันยางบ่หอดอ่ะมันไกล แต่มันฉันอยากจะรู้นักรู้หนาไปค่ะ
โอ้ยเข่าแถวนี่คือสิ่งงามขี่ตรงไปโรบา สงสัยหยัง
สงสัยม่อมฉันอยากจะทราบว่าองค์ชายกับแอนอรดีนี่เกิดสงครามกามคุณกันเดือนละชักเทียเบคะ
เอ้าเมื่อนี่เป็นเป็นจังเป็นนี่ปีที่แล้วเนี่ยให้มันผ่านไปซะให้มันลุยไปกับปีเก่าซะ
เอาไหนวางสัน
ปีนี้เป็นหูบหมันแต่หัวปีอยู่ตัวตรง
เอาบุ้ยละ
เอามือนี่วันหยุดเขามานั่งอยู่เขานอนถ่าทำสงครามอยู่เนี่ย
โอ้ย เดี๋ยวนี้เขาสินอนขากันห่างแก๊สสีดังถ่ายอยู่รวยๆเนาะ
กูฝนหัวเทียนบักฉันหลงไปแล้วกูจะพร้อมทำสงคราม
เอาให้เต็มที่ไปเลยเพคะ
เสด็จแม่พระเจ้าค่ะ ไปทรงเครื่องราชบรรณาการเมืองสุวรรณถาวรในครั้งนี้ หม่อมฉันไปสืบเสาะแสวงหาว่าไผกันคือนางพชายาพิมพร จะไปหลอกล่อเอาอกเอาใจล่างสมองเอานางมาเป็นสู้มาเป็นเครื่องมือในการทำสงครามของเราให้ได้พระเจ้าค่ะ
ดีมากลูก ถึงบทได้ก็ต้องราย สิไปงอดอกมันยัง
แมนอยู่พระเจ้าค่ะ
ผู้ใดสร้างมาสิงึดขึ้นบักโกงบอกเคยยาน อาจารย์นนลังให้คำคมต้องเจ็บแสบสิมาหวานจอยจอยทางคอยเม่นโบเอา
อาลินเป็นลูกเจ้า รับรองว่าสิต่อแล มานยาปนสัมป